เช้าวันสดใสพร้อมกับอากาศที่ร้อนอย่างกับประเทศไทยเป๊ะๆเลยนะฮะ ด้วยอากาศที่ร้อนขนาดนี้เนี่ยเชงคูดมีแขเนี่ยเลยชวนริทาโร่เนี่ยไปตากแอร์ที่ห้องพักครูนะ ในระหว่างที่กำลังเดินไปเนี่ยเชงคูดมีแขเนี่ยได้เสนอว่าจะลงแข่งกีฬาสีปีนี้กันไหมนะเออแล้วก็ชนะเอาเหรียญมาครอบครองนะเออแต่พอไปถึงห้องพักครูนี่ก็โดนดับฝันทันทีเลยนะอาจารย์เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดสอบกลางภาคไม่ผ่านเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์แข่งนะเออก็ต้องเอาเวลาแบบ ลงแข่งนั้นไปสอบซ่อมสอบแก้นะ ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่นะ อีกคนนึงแม่งก็หลับทั้งคาบไม่เรียนเลยอีกคนนึงแม่งก็มัวแต่ติดหี
อยากจะดูแต่หี
<laughs> มันจะสอบผ่านกันไหมล่ะไอ้สองคนนี้นะเอออืมมาถึงห้องนี่คือไอ้แชงคูดมีแขนนี่คือเครียดเลยนะกูทำยังไงดีวะเนี่ยแชงคูดมีแขนเนี่ยจึงได้ขอให้ไอ้ป๊อปเนี่ยสอนวิชาขายหล่อขายเท่ให้หน่อย ได้ขอให้ช่วยติวหนังสือหน่อย แต่ไอ้ป๊อปเนี่ยไม่สอนให้นะ เพราะว่าหน้าตามึงไม่หล่อเท่ากู
รอออเดอร์ไทม์
ไม่สอนหรอกนะเออเพราะปีที่แล้วเนี่ยสอนให้แทบตายนะยังเสือกสอบตกอีกรอบอีกนะเออเขาคงแบบไม่อยากจะสอนแล้วไอ้เหี้ยสอนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอย่างเงี้ยใครจะสอนอ่ะส่วนลินทาโร่เองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะโง่พอกันไงก็มันมัวแต่ติดหีอะ
อยากจะดูแต่หี
ในเมื่อที่ไม่มีใครช่วยได้เนี่ยก็คือก็ต้องติวกันเองแม่งจบๆไปเลยนะเออไม่ง้อหรอกไอ้ป๊อปไอ้เหี้ยไปหล่อที่ไหนก็เรื่องของมึงจากนั้นเนี่ยแม่ลิทาโร่เนี่ยก็ทักมานะบอกว่าให้ชวนวากุริเนี่ยมากินเค้กที่ร้านหน่อยนะพอดีมีโปรลดราคาพิเศษนะซึ่งลิทาโร่เนี่ยก็รวบรวมความกล้าแล้วก็ส่งคำเชิญไปกูเออคือกูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงโง่นะอีกคนนึงเนี่ยแม่งหลับทั้งคาบทั้งคาบนี่แม่งหลับนะอีกคนนึงแม่งก็ติดผีรอสาวตอบแชททั้งวัน
เจ้าไม่ เว้นกันเลยอยากจะดูแต่หี
ไม่แปลกที่พวกมึงจะสอบตกอ่ะ พอพูดถึงตอบแชทนี่คือวากุริเนี่ยก็ตอบแชทเลยนะว่าเสือกตอบกลับมานะว่าไม่ว่างนะลิทาโร่ก็เข้าใจอะนะลูกคนหนูอะเนาะจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยทั้งไอแชงคูสมีแขนแล้วก็ลิทาโร่เนี่ยได้ไปที่ห้องสมุดเพื่อที่จะติวหนังสือ ซึ่งแน่นอนนะว่าไอพวกโง่ติวกันเองแบบนี้เนี่ยแบบ มันเหมือนไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> ไม่มีคนฉลาดมาสอนมันไม่เข้าใจอะไรเลยนะลิทาโร่เนี่ยเลยบอกให้ไอ้แชงคูสมีแขนเนี่ยไปง้อไอ้ป๊อปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไม่ได้ลง แข่งกีฬาสีด้วยกันนะไอ้แชงคูสมีแขนเนี่ยก็เลยจะไปง้อให้นะพร้อมกับบอกลิทาโร่ไปว่า คือเพราะมีลิทาโร่อยู่เนี่ยพวกเราเนี่ยเลยอยากจะแข่งด้วยกันนะเออเดี๋ยวไปตามสองคนนั้นมาให้ ที่พวกเราอยากแข่งก็เพราะมีลิทาโร่อยู่เออแล้วก็ยิ้มให้ไปทีนึง เชี่ยมึงทำกูเขินเลยวะ เพื่อนอย่ายิ้มแบบนั้นดิเราเขินนะ และในระหว่างที่ลิทาโร่เนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่ได้มีน้องสองคนเนี่ยกำลังหาที่นั่ง ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับมากว่ากูต้องลุกให้เขานั่ง ใครเป็นแบบกูบ้างวะ แบบว่านั่งอยู่คนเดียวอ่ะ ตรงโต๊ะที่แบบ เอ่อที่สามารถนั่งได้มากกว่าหนึ่งอ่ะ แล้วก็มีคนสองคนหรือมากกว่ากำลังหาที่นั่งอ่ะ แล้วเราแบบทำอะไรรู้ป่ะ เราก็ต้องแบบลุกให้ใช่ป่ะ แต่ว่าจะบอกเอ่อเชิญนั่งเลยเลยครับ มันก็จะรู้สึกแปลกๆอ่ะเออเรา introvert อะไรเงี้ย เราก็แบบเดินโง่ๆออกไปเลย <laughs> ทำตัวแบบเอ้ยมีธุระใครเรียกใครอะไรอย่างงี้เดินออกไปแบบเนียนๆนะ แล้วก็ให้เขานั่งอะนะ โดยที่เราแบบไม่ได้พูดอะไรสักคำนะ มันเป็นความรู้สึกแบบ ไอ้เชี่ยสองแบบอะคือแบบแรกคือเหมือนกูโดนกดดันนะ <laughs> โดนกดดันว่าต้องสละที่ให้แบบเขาจ้องขนาดนั้นนะเออแบบแบบเอ๊ะจะมีที่ให้กูไหมนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเออประมาณนั้นแบบที่สองเนี่ยคือแบบหลังจากที่แบบกูลุกให้เงียบๆแบบแล้วเขาก็แบบ ไปนั่งในที่ที่กูเพิ่งลุกออกมาเนี่ยมันทำให้แบบกูรู้สึกว่าเชี่ย กูก็เป็นฮีโร่ได้ว่ะ
เธอเองก็ เป็นฮีโร่ได้นะ
การช่วยเหลือแบบอ้อมจักรวาลเนี่ย ช่วยเหลือแบบที่แบบ เราไม่ต้องทำอะไรนะแค่เดินลุกออกไปเราก็มีออร่าแล้วนะซึ่งไอริทาโร่เนี่ยมันก็ทำแบบเดียวกับที่กูพูดเมื่อกี้เลยในระหว่างที่ริทาโร่เนี่ยกำลังเดินไปหาที่นั่งใหม่เนี่ยได้ไปเห็นวากุริเนี่ยที่กำลังอ่านติวหนังสือกับสาวแว่นผมน้ำตาลอยู่แต่ดูดีๆเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ติวที่แบบเป็นอะไรที่เคร่งเครียดอย่างที่ริทาโร่คิดขนาดนั้นนะมีแอบวาดรูปผ่อนคลายด้วยนะและเราเนี่ยก็ได้รู้ว่าวากุริเนี่ยจะเป็นจะต้องสอบให้ได้คะแนน top top ด้วยเหตุผลบางอย่างนะฮะจึงทำให้เครียดมากเลยต้องวาดรูปเล่นเพื่อผ่อนคลายอะไรประมาณนี้ริทาโร่เนี่ยก็เลยมานั่งทบทวนถึงความต่างขนาดแบบวากุริอะอยู่โรงเรียนฉลาดอะมันก็ยังฉลาดแบบระดับ top top ระดับหนึ่งอะตาคาริทาโร่อะอยู่โรงเรียนควายมันก็โง่โง่แบบท้ายๆห้องอะเอาง่ายๆคือโง่อะอยู่โรงเรียนโง่แล้วยังโง่อีกอะริทาโร่เนี่ยที่เครียดเนี่ยก็นอนคิดถึงนอนแบบหลับตาคิดถึงเพื่อนนะเออคิดถึงไอ้เชียงคุดมีแขนสิ่งที่มันพูดนะแล้วพอลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็โดน jump scare ที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาลนะ โอ้ยเหี้ยหัวใจริทาโร่กูเกือบละเอ้ยเกือบวายเฮียวากุริเห็นริทาโร่มาแต่ไกลเนี่ยก็เลยเข้ามาหาพร้อมกับกินข้าวกะจะกินข้าวไปด้วยเลยนะและเราก็ได้รู้ว่าวากุริเนี่ยเป็นนักเรียนที่ได้ทุนนักเรียนดีเด่นเข้ามาเรียนนะเออจึงทำให้น้องเนี่ยต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นนะเพื่อที่จะไม่เบียดเบียนใครนะว่าแบบว่าเป็นนักเรียนที่แบบใช้โควต้าเนี่ยโดยที่ไม่ต้องแบบสอบเข้านะบวกกับที่ก็ไม่อยากทำให้พ่อต้องผิดหวังที่ยอมให้เธอมาเรียนในที่แห่งนี้นะ แม่คนดีจริงๆ มึงอย่าปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดเลยนะริทาโร่ ผู้หญิงนิสัยแบบนี้เนี่ยมีแค่ไม่กี่คนในโลกหรอกนะเว้ย ริทาโร่เนี่ยเลยขอให้วากุริเนี่ยช่วยติวหนังสือให้หน่อยนะ เฉพาะตอนว่างก็ได้นะ วากุริเองก็ไม่ติดขัดอะไรนะ แต่อีกคนนี่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะติดขัดอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามีเพื่อนของวากุริเนี่ยมาหานะ ซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่าซูบารุ ฮะ เมียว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 น่ารักจังเลยอ่ะเมียวอะไรนะ ชื่อซูบารุเหรอ โอ้ ไอดีอดีม
A dream. I saw a dream.
ไอซออดีม ไอสัตว์อูแววเลยเหี้ย เล่นใหญ่มากอืมต้องพูดชื่อให้ครบนะ ไม่งั้นไม่ครบนี่คือเรียกผิดคนเลยนะไอ้เหี้ยเรียกคนนั้นมานี่คืออูแวอูเลยนะ เธอเนี่ยมีชื่อว่าโฮชินะซูบารุนะ เป็นเพื่อนของวากุริที่ห่วงมากนะ ดูจากสายตาก็รู้ว่าห่วงขนาดไหน จากนั้นเนี่ยเพื่อนของริทาโร่เนี่ยก็มาถึงนะไอสัตว์แค่นี้ก็ชิบหายอยู่แล้ว มาทำไมตอนนี้วะไอ้แชงคูดมีแขนเนี่ยก็ถามไปเลยนะว่ามีธุระอะไรกับรินทาโร่นะฮะ แต่นางก็ไม่ตอบนะ เพราะกับบอกวากุริว่ากลับกันเถอะนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาคุยกับไอ้พวกสมองหมาปัญญาควายพวกนี้หรอก โอ้ยเชี่ยแรงจังวะ และไอ้ชายคูดมีแขนเนี่ยพอเห็นหน้าตาวากุรินี่ก็คุ้นๆนะเลยเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วมันทำให้ระบบป้องกันวากุริของริทาโร่แล้วก็ <laughs> ได้ตื่นขึ้นนะแบบพร้อมกันโดยที่ริทาโร่เนี่ยไม่รู้ตัวนะฮะเออก็คือปกป้องน้องนั่นแหละเออปกป้องน้องกันทั้งคู่นะเฮาะก็เลยพาวากุสัตว์กูเกลียดชื่อ <laughs> เลยพาวากุริเนี่ยออกไปจากตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าดันไปเดินผ่านใครไม่เดินผ่านนะดันไปเดินผ่านไอ้คนที่เกลียดโรงเรียนขี้เคียวมากที่สุดนะอย่างไอ้ป๊อปเนี่ยแม่งปากแซบใส่เลยนะแถมยังแอบพูดบูลลี่ถึงสีผมของเฮาะด้วยนะ ไอ้เหี้ยแม่งแค้นโรงเรียนนี้จริงว่ะ แบบกูแค้นเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูแค้นของจริงเลย
กูแค้นไอ้เหี้ย
และก่อนที่จะบานปลายหาเหวไปมากกว่านี้เนี่ยริทาโร่เนี่ยได้พูดห้ามไว้ก่อนนะแล้วก็อธิบายว่ามันเจอวากุริได้ยังไงนะโดยบอกไปประมาณว่าเออคือ เออเจอในระหว่างที่แบบ กำลังอ่านหนังสืออยู่เออตัวริทาโร่เจอในระหว่างที่นางกำลังอ่านหนังสืออยู่เลยจะแบบไปขอโทษแทนแชงคูดมีแขนไอเรื่องเมื่อตอนนั้นอ่ะเอออะไรประมาณนี้ซึ่งไอหัวกะลาเนี่ยก็ได้บอกเตือนความจำให้กับแชงคูดมีแขนไปนะว่าเกิดเหตุนะคะเหี่ยวคุยอะไรมึงบ้างคือฮะก็คือมึงต้องไปขอโทษนั่นแหละง่ายๆนะแชงคูดเนี่ยก็เลยไปขอโทษนะเออขอโทษที่แบบไปทำอะไรแบบนั้นนะเพราะตัวเขาเนี่ยแค่แพ้เสียงเสียงในหัวเท่านั้นเองนะในตอนนั้นไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่ว่าวากุริเนี่ยกลับก้มหัวแทนนะพร้อมกับบอกว่าฉันต่างหากที่ต้องขอโทษเพราะเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมาจากตัวของฉันเองนะพร้อมกับบอกให้ห้องมาขอโทษด้วยกันนะ แต่ว่าไอ้เหี้ยเกลียดชื่อ กลับไม่ขอโทษและเดินหนีไปนะทำให้ทำให้ตอนนี้ดูเหมือนว่ามุมมองของสองโรงเรียนเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยแล้วฝั่งของพวกพระเอกก็เริ่มแบบอาจจะมองโรงเรียนชิเคียวดีขึ้นนะฝั่งของเออโรงเรียนชิเคียวแบบที่มีซูบารุไอซูบารุมันก็เริ่มมองดีขึ้นนะโดยเฉพาะพระเอกอะไรอย่างนี้ จากนั้นในตอนกลางคืนเนี่ยริทาโร่เนี่ยก็มาทบทวนในสิ่งที่ไอ้ป๊อปเนี่ยได้สอนมานะเริ่มแรกเนี่ยมันบอกว่ามันต้องเปลี่ยนทรงผมก่อน <laughs> มันต้องเปลี่ยนทรงผมให้พระเอกก่อนให้พระเอกหน้าหล่อ <laughs> ไอสัตว์ไปแกหล่อไปไอ้แสกกลางมาเชียวอุ้ยเหี้ยสาวโทรมารับก่อนเมื่อกุริเนี่ยได้โทรมาหารินทาโร่นะพอมากุริพูดปุ๊บเนี่ยรินทาโร่กูแค่ได้ยินเสียงแม่งหำก็แข็งแล้ว ที่มากุริโทรมาเนี่ยก็คือจะขอโทษนะฮะขอโทษเอเรื่องของ <laughs> ที่ทำตัวเสียมารยาทนะรินทาโร่เองเนี่ยก็ขอโทษแทนไอ้ป๊อปด้วยเหมือนกันนะเออจากนั้นเนี่ยวากุริเนี่ยก็ได้ชมนะชมรินทาโร่เนี่ยที่แบบพูดปกป้องทั้งวากุริทั้งฮ่อนะว่าเท่มากนะ เอาตรงมันมันมันโคตรเขิน มันโคตรเขินแต่กูกูเรียกชื่อฮ่อแล้วมันมา น้องมากุริเนี่ยได้พูดถึงเรื่องติวหนังสือนะว่าเป็นวันเสาร์ดีไหมอะไรประมาณนี้นะแต่น้องเนี่ยได้เผลอหลุดคำหยาบไปนะเออพูดไม่สุภาพนะแบบพูดแบบเป็นกันเองแบบพูดกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะเออน้องเนี่ยพูดออกมาว่าคุย <laughs> ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเถื่อนจังวะแต่ริทาโร่เนี่ยก็ถามไปเลยว่าแล้วทำไมถึงต้องพูดเพราะด้วยอ่ะวากุริเองก็ตอบไปเลยว่า <coughs> วากุริไม่ได้ตอบมาดีนะวากุริเนี่ยตอบไปเลยว่าจะให้พูดแบบมึงกูกับคนที่เพิ่งจะแบบคุยกันที่ร้านเค้กโดยที่แบบไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ย มันก็ยังไงอยู่นะ <coughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจริงๆจุกเลยนะ คุยกันมาตั้งนานเป็นแค่คนที่รู้จัก เป็นแค่คนที่เพิ่งรู้จักรู้สึกเจ็บใจว่ะลินทาโร่เนี่ยเลยรวบรวมความกล้านะ แล้วก็พูดออกไปว่าเอ่อตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเราช่วยพูดกันแบบเป็นกันเองเถอะนะ ไม่ต้องสุภาพแล้วนะ เออ น้องอย่างเงี้ยก็เออโอเคเออก็ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ พร้อมกับบอกฝันดีไปนะ เชี่ย คนรู้จักที่ไหนเขาบอกฝันดีกัน แม้แต่เพื่อนเขาก็ยังไม่บอกฝันดีกัน อืม เออ ได้ใช้ประโยชน์อีกแล้วลิทาโร่เขินวากุริเขิน กูก็เขิน กูก็เชื่อว่าคนดูก็เขินเช่นเดียวกัน